โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็ฝากเอาใจคอบอลไทยหน่อยนะครับเดี๋ยวเย็นวันนี้หกโมงเย็นครับผมจะไปพากย์เกมไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับที่แพสเตเดียมครับการท่าเรือเปิดบ้านเจอกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็ติดตามได้ทางช่อง T-Sport Channel นะครับหรือว่าอาจจะผมอาจจะแชร์ไลฟ์สดมาที่หน้าเพจคลึงลูกหนังด้วยก็ติดตามกันได้นะครับเอาคลึงเน้นทีมเดียวครับคืนวันนี้วันพุธหนึ่งคู่ที่เลือกมาครับไปที่เวลาตีสามตรงครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ห้าของกลุ่ม F โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันครับเปิดบ้านเจอกับลาซิโอจากอิตาลีดอร์ทมุนด์นำเป็นจ่าฝูงมีเก้าคะแนนนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคลับบรูชมาสามต่อศูนย์ครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีนิโก้ชูแล้วก็ราฟาเอลเกเรโรที่ยังเจ็บนะครับแต่ว่าตัวรุกอยู่กันครบเลยครับมาโก้รอยส์เจดอนซานโชเจวานี่เรน่าจูเลียนบันนะครับเออร์ลิงเบราฮาแลนด์พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งลาซิโอเนี่ยมีอยู่แปดแต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมา สามหนึ่ง นะครับไม่มีเซนารูเลตที่เจ็บนะครับตัวหลักมีลูคัสเรวาลุยส์อาเบโตนะครับข้างหน้าทั้งทางด้านของชิโรอิมโมบิเล่นะครับรวมไปถึงอัง โจอาคิมกวาเรอานะครับฟิลิเป้ไคเซโดก็พร้อมลงล่าตาข่ายคู่นี้เกมแรกที่เจอกันลาซิโอเปิดบ้านชนะมา สามหนึ่ง นะครับโดยเงื่อนไขวันนี้แน่นอนก่อนเกมดอร์ทมุนด์ถูกยกให้เหนือกว่านะครับคือถ้าดูจากสถานการณ์ในกลุ่มนี้ดอร์ทมุนด์ขอแค่ผลเสมอครับจะการันตีการเข้ารอบทันทีนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งหรือสองนะครับในขณะที่ลาซิโอก็คล้ายๆกันครับแต่ว่าถ้ามองถึงการแย่งแชมป์กลุ่มก็ถึงขนาดต้องบุกชนะเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามครับไปพลิกสถิติดูบอลคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นจะชนะแล้วถ้าย้อนไปดูสถิติในเกมแรกที่ลาซิโอเอาชนะได้ สามหนึ่ง ก็จริงนะครับแต่ว่ารูปเกมเป็นดอร์ทมุนด์ที่ทำได้ดีกว่าครับครองบอลมากกว่ามีโอกาสยิงมากกว่าแค่ว่าจบไม่ได้ครับคืนวันนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองนะครับดูแล้วน่าจะเอาคืนครับวัดใจไปที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผมมองว่าจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้การันตีการเข้ารอบและคว้าแชมป์กลุ่ม F ไปเลยให้เชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย